สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับกับกาล
ลิ้นมึงเป็นไร
เกมเมอร์นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Tom and Jerry สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Survival เอาตัวรอดนะครับ เหมือนกับเหมือนกับเกมอะไรวะ เหมือนกับเกม Identity V นะครับ เออนึกตั้งนานตอนเมื่อกี้
Okay.
เดี๋ยวเราจะเล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เสียเวลาในการพูดเกินไปนานมากนะครับ ประมาณ สอง ปี สาม ปีได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดคลาสสิกนะครับ ก็คือเขาจะให้เลือกว่าเราจะเล่นเป็นผู้ล่านะครับ ก็คือแมวนั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นหนูนะ เพราะว่าผมชอบให้เขาไล่จับไง เหลือเรายังไม่ได้กดพร้อมใช่ไหมล็อกตัวละครนะครับ ผมจะใช้เป็นเจอรี่ธรรมดา เพราะว่าผมเล่นตัวอื่นไม่เป็นเลย ตอนนี้เราก็ต้องไปตามหาชีสให้ครบกี่อันวะห้าอันนะครับห้าอันห้าอัน เดี๋ยวเราจะต้องไปลองสำรวจชีสก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเราไปสำรวจชีสก่อนนะครับ เพราะว่าเราเริ่มเกมแล้วเราก็จะได้เริ่มเล่นกันเลย เริ่มไปเก็บชีสกันเลยนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ในการตามหาชีสแล้วเพื่อนเจอแล้วหนึ่งอันนะครับ เจอแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนรู้สึกเพื่อนจะเราจะโยกย้ายไปไหนก็ไม่รู้ โดดไป โดด เฮ้ย ใกล้จะถึงเวลาเริ่มแล้วยังหาชีสไม่เจอ โอ้โห กระโดด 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 หนึ่ง
And grab the cheese.
อ้าว เอาไปเขาไปกันหมดแล้ว แต่ผมจะไม่อะไรวะ ผมจะไม่ขี่รถ เออ ผมรู้สึกว่าผมขี่รถแล้วผมบังคับยากไงไม่รู้ ปีนขึ้นไป เอ้า เมื่อกี้เหมือนมีคนแย่งผลงานผมอะ เพราะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมตามเจอชีสหนึ่งอันนะ แต่แบบมีคนไปเก็บแล้ว ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ มาเก็บชีสอันใหม่นะ ซึ่งตอนนี้มันไม่เจออะไรเลยนะครับ อุ้ยเพื่อนข้างล่างเจอแมว ไม่มีอะไรเลย ผมมาตรงนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เอ้า level up level up เพราะเหตุใดอันใดเล่า level up ยังไม่ได้ทันได้กินเค้ก เออ เกมนี้ถ้าเราได้กินเค้กนะครับ เราก็จะ level up นะครับ ตอนนี้เพื่อน เพื่อนได้ชีสหนึ่งอันนะครับ ตอนเนี้ย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
หนึ่ง อันสองอัน แล้วสองอันแล้ว ปูดเดี๋ยวลองไปหา ลองไปหาตรงที่อื่นดูนะ เจอเค้กครับ กินเค้กกัน อร่อยเหลือเกิน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เอ้า เฮ้ย เสร็จอีกหนึ่งอันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย อุ้ย มันทำไมมันง่ายขนาดนี้ เดี๋ยวอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไป เหมือนจะมีแมวรอดักเราข้างหน้า เดี๋ยวเจอ ค้อน เอาทุบไม่โดน ทุบไม่โดน ทำไง
A teammate has been caught.
ทำ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไง ทำ อุ้ย ผมดันต่อ เดี๋ยวผมดันต่อ นะเพื่อน เดี๋ยวผมดันต่อ เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วย นะ นะ เดี๋ยวผมไปช่วย อุ้ย อุ้ย เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอัน
Wedge of cheese through.
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งอัน เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้ จวิก เสียงโดดอย่างน่ารัก น่ารักเหมือนคนพากย์ อุ้ย ไปเลย เฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะต้องการความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเรา เอ้า กูเมื่อไหร่
The wall crack has appeared.
รีบเจาะรูวิ่งหนีตอนนี้คือ เอ้าตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อุ้ยต้องบอกไว้ว่าเพื่อนสีเขียวเรา เอ้า เดินเลยทางทั้งนั้นน่ะ เอาจริงผมยังงงๆกับแผนที่อยู่นะครับ ยังเพิ่งเล่นเรียกว่าตาที่สองได้มั้งตอนนี้ อุ้ย โดนแก้วบาดเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ อือตีซ้ำอีกหนึ่งทีตีซ้ำอีกหนึ่งทีแล้วเราก็วิ่งหนี แล้วเราก็วิ่งหนี อืม เฮ้ยเราต้องทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยจุ๊บโอ้ยไม่ได้ไม่ได้กินที่หลอกนะโอ้เสียวกว่านี้เสียวกว่านี้เสียวกว่านี้อีกเสียว โอ้โหโอ้ยไม่เอาไม่เอามา เสียวกว่านี้ก็เจอด่านตำรวจแล้วโอ้ เสียวดูนี้ก็หืมเจอเสียว กระโดดกระโดดเดี๋ยวผมจุกเดี๋ยวผมจุกอืมเป็นไง เออเสียวกว่านี้ก็ตำรวจแล้วอืม บู วัน อุ้ย เฮ้ยแมวจะตายแมวจะตาย เฮ้ยเฮ้ยจะจะเปิดจะเปิดประตูได้แล้วจะเปิดประตูอีกนิดเดียว อืม อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยหนีครับโอ้โหชนะอ่ะเป็นไงครับเพื่อนๆครับ สุดยอดไหมนะผมอะ